สวัสดีครับนะครับ วันนี้ เรามาสุ่มการ์ด Adventure กาชาปองของ Free Life Origin World อีกรอบนะครับ วันนี้ 159 ใบครับ ไปลุยกันเลย เราจะกดทีละ10เหมือนเดิมครับ ไปเลย ข้ามเลยแล้วกัน ขาวแดงสกอร์เปียน โอ้โห ไปต่อครับ โอ้โห ผ่านไป50ใบแล้วครับ มาแล้ว1ใบครับ ปึ้ง เดวิ ก็ยังเจ๊งอยู่ดีนะ ถ้าไม่เหมืองไม่ไฮไม่วัว ก็ถือว่าเจ๊งอยู่ดีครับ ไปรวดเร็วเลย เหลือ99ใบละ ไม่ได้เรื่อง ไป <laughs> โอ้ยวันนี้แย่มาก โอ้โห ทุกคน แย่จริงๆ คาลิเบอร์ แย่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 อย่างนี้ไม่ไหว โอเค มาละ เรดิก จริงๆ อลิสก็เป็นการ์ดม่วงนะ อันเนี้ย แต่มันไม่เป็นขอบทองอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ ได้2ใบเลย ชุดนี้ นะ มีหมวก มีมัฟ มีโล่ละ ขาดอาวุธ ขาดอาวุธนะคุณ สภาพ รอบสุดท้ายครับ ของ10ใบนะ โอ้ ไม่มาจริงๆ กดทีละใบ ได้9ครั้ง กดแล้วข้ามเลยนะ ไม่ลุ้นเลย ไป ไป ไม่มาจริง150ใบก็ยังไม่มา ก็โอเคครับใบสุดท้ายละ ไม่มีอะไรหวือหวา โอเคครับ ขอบคุณมากที่รับชมฮะ เจอกันใหม่รอบหน้า บ๊ายบายฮะ